มีการกลับตัวเกิดขึ้นครับผม ทีมสีเขียวกำลังจะกลับตัวได้แล้วนะครับกำลังจะกลับยังครับยังครับกลับตัวได้เลยครับทีมสีส้มยังไงทีมสีส้มกลับตัวได้ครับกลับตัว
ครับผมน้ำด้วยน้ำด้วย อย่าทิ้งขยะนะอย่าทิ้งขยะทั่วไปกินเสร็จแล้วเอามาฝากพี่ดิ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วครับกับหล่าเนสในรายการเหนือการรีวิวและใจอาสานะครับทางช่องใจอารี่เหนือการรีวิวและ108shareนะครับ collab กันหลายรายการและหลายช่องมากวันนี้เราจะทำการนำเรือทั้งสองลำนี้นะครับไปให้เด็กๆพวกนี้ แข่งขันกันนะ <laughs> ซึ่งเราจะไม่มีรางวัลให้นะเนื่องจากว่ามันไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยจ้ะมันแค่มาเล่นเฉยๆซึ่งปกติมันก็เล่นตลกโปกฮาของมันอยู่แล้วไร้สาระไปวันๆนะฮะ <laughs> แต่เราจะมี เครื่องดื่มนะครับเป็นน้ำผลไม้ส้มสังเคราะห์แล้วก็ขนมให้สำหรับทุกๆคนนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยเย้
เย้ ดู
นี่เป็นกระสอบใส่ชูชีพนะครับ <laughs> ป้องกันการดราม่าแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ แล้วก็ที่ที่เราจะไปก็คือที่เดิมที่เราไปกันบ่อยๆมากนะฮะ ต้องขอบคุณหน่วยงานทางภาครัฐนะ ที่มาทำที่แบบนี้ไว้ให้เราได้เล่นหัวกันนะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้เราได้ทำการ แข่งแพไปแล้วใช่ไหม ซึ่ง แพน่ะเราให้เด็กๆ ไปทำกันเองนะครับ เราก็เลยมีเงินรางวัลให้นะ แต่ว่าคราวนี้เรา ไม่มีเงินรางวัลให้ เพราะว่าเราเป็นคน support เองทั้งหมดเลยนะฮะ ใช่ ก็เลือกที่จะเดินไปนะ เพราะว่ามีบางช่วงบางตอนของเส้นทางที่ยังมีน้ำขังอยู่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะกินขนมด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดกาล
Rules อ่ะถึงสถานที่แข่งขันแล้วนะครับของเราอยู่ด้านหลังนี้เองนะตอนนี้ก็เป็นหน้าน้ำหลากน้ำเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ลืมที่จะให้เด็กๆใส่ชูชีพทุกคนนะครับที่จะทำการแข่งขันนะซึ่งการแข่งขันเนี่ยแล้วแต่จะไปตกลงกันเองเลยนะครับว่าจะมีเงินพนันไหมอะไรไหมซึ่งการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะแต่อันนี้พี่จะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่นะ <laughs> ไปตกลงกันเองนะครับแล้วก็สามารถจัดแข่งได้ทั้งประเภทเดี่ยวและคู่นะครับซึ่งจะคู่กันยังไงใครคู่ใครหรือกูจะเดี่ยวกูต่อให้มึงสองอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยแล้วแต่จะไปจัดการกันเองนะครับส่วนเราจะนั่งกระดิกเท้าอยู่ด้านบนบนฝั่ง <laughs> ดูความแบบมหาวิปโยคของเด็กๆนะความชิบหายของเด็กๆที่กับตัวมันจะต้องมีด้วยนะฮะเพื่อความแบบไม่ใช่ว่าแข่งไปถึงแล้วก็จบเลยอะไรเงี้ยต้องมีที่กับตัวด้วยก็กะเอาประมาณตรงป้ายนั่นน่ะ เนาะ โอเคไหมหรือว่าโน่นตรงโน้นก็ได้ตรงซูมไปเห็นไหมเห็นไหมเห็นต้น ยูคาแห้งๆที่เราปักไว้ตอนโน้นปะตอนแข่งแพ นิ้วติดกล้องหรือเปล่า อ่ะประมาณนั้นแหละ เห็นปุ๊บก็กลับตัว ก็เช็คกันแล้วกันเนาะอีกทีมหนึ่งก็เช็คว่าเอ้ยมึงกลับตัวเร็วเกินไปหรือเปล่าขี้โกงหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูกันเองนะครับพี่จะไม่เข้าไปยุ่งนะ ให้ฝึก
ถ้ามีคนแพ้แล้วก็อ้างนะ
ก็เหมือนเล่นแบดเลย
แข่งอีกได้ไหม
คือ ยังไง
แบบแข่งเสร็จแล้วก็ต่ออีกโอเคโอเค
แล้วแต่
ขนมนี่ห่อหนึ่งบ่
จะไปตกลงอะไรกันยังไงอ่ะแล้วนี่ก็คือขนมนะฮะเขาไม่ได้สปอนนะ <laughs> ไม่เคยมีใครสปอนกูเลยก็เดี๋ยวแข่งเสร็จก็ค่อยมากินขนมด้วยกันนะเด็กๆไปเลย
ยู
ใส่ชูชีพด้วย
ฮู แข่งไหมครับ ฮะแข่งไหม
โยนอนอนนอน
ต้องเอาเดือดเขียวต่อ
นิดนึงโต๊ะมา อ่ะแล้วก็ ลืมพูดเรื่องสำคัญนะฮะก็คือเรือเนี่ยมันจะมีอยู่ลำหนึ่งที่สภาพไม่ค่อย 100% แล้วก็คือลำสีส้มดังนั้นเนี่ยหลังจากที่จับคู่ buddy ของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ตกลงว่าจะแข่งกับใครเสร็จแล้วเนี่ยต้องเป่ายิงฉุบกันเพื่อเลือกเรือที่ดีซึ่งก็ณตอนนี้ก็คือเรือสีเขียวมันจะดีกว่านะครับ โอเคตกลงอันนี้ก็ไปเป่ายิงฉุบกันเองนะฮะแล้วแต่ดวงใครดวงเราแต่ว่ามันยังไม่ได้แย่ขนาดที่ว่าแบบ พายไม่ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไทยเองเข้าที่ ระวัง
การแข่งขันเรือยางเป่าลมนะครับสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเด็กพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เจนโลกกล้านโลกกล้านเวทีนะครับกล้านโลกกล้านเวทีนะครับกล้านโลกกล้านเวทีจุดกักตัวอยู่ตรงที่นี่นะเดี๋ยวพี่บอกเองว่ากลับได้หรือไม่ได้ กล้านโลกกล้านชีวิตนะครับเด็กพวกนี้นะแต่ละคนแต่ละสิ่งนะฮะเด็กพวกนี้นะครับจริงๆแล้วมันว่ายน้ำเป็นทุกคนนะฮะแต่ว่าเราได้ทำการมอบชูชีพให้มันเพื่อกันดราม่าใดๆนะฮะดราม่า addict นะฮะ addict นะครับคนตกเรือไปแล้วครับตกเรือไปแพ้ปรับแพ้ไหมตกเรือปรับแพ้ไหมครับปรับแพ้ไหมไม่ต้องปรับแพ้ครับเดี๋ยวก็แพ้เองครับตกเรือขนาดนี้ทำยังไงให้มันตกเรือครับเรือสีส้มอาจจะยังนี่มาอยู่ตรงที่นี่นี่ตรงนี้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเส้นชัยไม่ใช่เส้นชัยสิเส้นอะไรวะฝั่งโน้นเป็นต้นยูคาลิปตัสต้นนั้นแล้วก็ฝั่งนี้เป็นที่ถ้ายังไม่ถึงสองสิ่งนี้ยังกลับตัวไม่ได้นะฮะเราระยะเราสั้นนะครับเราต้องมีการกลับตัวเกิดขึ้นครับผม ทีมสีเขียวกำลังจะกลับตัวได้แล้วนะครับกำลังจะกลับยังครับยังครับกลับตัวได้เลยครับทีมสีส้มยังไงทีมสีส้มกลับตัวได้ครับกลับตัวไปไหนครับไปไหนไปไหนครับกลับตัวได้แล้วครับทีมสีส้มสีส้มสู้สู้สีส้มสู้ตายสีเขียวไว้ลายสู้ตายสีส้มไปเลยเฮ้เฮ้เอาสู้มันนะสู้มันนับซ้ายขวาครับซ้ายขวาต้องสัมพันธ์ต้องสมดุลกันนะครับซ้ายขวาไม่อย่างนั้นเรือจะหมุนนะฮะเรือจะหมุนนะสู้สู้เขานะฮะสีส้มจะแพ้นิดนึงในเรื่องของอุปกรณ์นะครับเรือจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสามัคคีของทีมได้สีส้มเรือคว่ำไปแล้วครับเรือส้มเรือคว่ำไปแล้วครับโอ้โหทำยังไงให้เรือคว่ำครับสีส้มครับโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่าสีเขียวนี่ชนะน็อกรอบจะน็อกรอบไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไรนะครับนี่เป็นแค่การทดลองเท่านั้นนะสีเขียวนะตอนนี้กรรมการก็คือมาอยู่ตรงนี้มากองตรงนี้กันหมดบอกว่าอยู่ทางโน้นด้วยครับ สีเขียวน่าจะชนะไปแล้วนะสีส้มยังไงสีส้มทำไม สีส้มสงสัยอยากจะเล่นน้ำนะสีส้มนะชูชีพแล้วทำไมชูชีพมันเป็นอย่างนั้นครับอยากจะเป็นผีเฝ้าที่นี่เหรอยังไงครับฮะลูก หลานผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผม
รอบที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ ออโต้กับต่อชนะไปอย่างขาดรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองกันในรอบที่สองนะครับ ดูซิว่าใครจะท้าชนกับใครนะ คู่เดียวไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้เลยนะ แล้วแต่จะ คนถูกท้าก็ประเมินดูว่าคนนี้ ไหวป่ะอะไรอย่างงี้รับคำท้าไปเลย นะ ไม่ได้เอานาเอาไร่มาพนันกันเล่นไปเถอะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อสักครู่นะต่อกับกล้องมันใช้เรือสีส้มซึ่งสภาพไม่สมบูรณ์นะแล้วมันก็บอกเรือมันไม่ดีเรือมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับออโต้กับต่อก็เลยจะต่อให้ด้วยการให้เรือสีเขียวซึ่งเป็นเรือที่ดีกว่าไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูผลการแข่งขันไปพร้อมๆกันนะครับว่าใครจะเข้าวินชัยชนะไปก่อนใครนะฮะตอนนี้นะครับก็ทำการขึ้นเรือนะครับปีนขึ้นเรือก็จะลำบากนิดนึงด้วยความที่เป็นเรือยางเป่าลมแบบนี้นะฮะแต่เราซื้อแบบนี้มานะครับงบ 1,000 บาทเราได้มาถึง2ลำนะครับเทียบกับเรือพลาสติกเรือท้องแบนอะไรอย่างงี้ก็คือแพงสัตว์นะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมกันหรือยังครับสองคนนะพวกกรรมการก็เกะกะที่หายเลยนะครับชั่วโมงนี้ครับมันเกะกะมากครับพวกกรรมการพายเรือชนหัวมันไปเลยครับเมื่อกี้มันยังกลัวงูอยู่ในน้ำอยู่เลยตอนนี้มันลงไปในน้ำงงอ่ะ งงตะกะของแตมว่ะอ่ะพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมแล้ว นักกีฬาพร้อมนะรอฟังสัญญาณนกหวีดนะ1 2 ไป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  เร็วเร็วเร็วอย่าแพ้เขานะอย่าแพ้เขานะอุตส่าห์ท้าทายเขาแล้วโดยการแบบต่อให้เขาด้วยการให้เรือที่ดีกว่าเป็นไงครับออโต้กับต่อเป็นไงออต่อครับออต่อเป็นอย่างไรบ้างครับต่อเรือให้เขาใช้เรือที่ดีกว่าเขารู้สึกว่าเขาจะเป็นต่ออยู่นะตอนนี้ทางฝั่งของกล้องและกล้องและเฟรมนะฮะรู้สึกจะเป็นต่ออยู่ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีการพลิกโผตอนหลังตอนท้ายหรือเปล่านะจุดกลับตัวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เราก็คืออยู่ที่จุดเริ่มต้นคนเดียวครับกรรมการอีก2คนมันก็ลงไปว่ายน้ำอยากจะถามคำเดียวว่าเฮ้ยนะฮะสองคนนั้นก็ขับเขม่นเกมสู้กันสู้กันสู้มันสองคนสู้กันเอาไปกับตัวที่ต้นยูคาลิปตัสนะครับเอาไปรู้กันว่ากับตัวที่ต้นยูคาลิปตัสยังไงยังไงยังไงทำไมเขาเป็นต่อขนาดนั้นเรือที่ดีกว่าจะดีกว่าจะเข้าชัยชนะได้ดีกว่าหรืออย่างไรเครื่องมือคมอารมณ์เย็นหรือไม่และลำไม่ดีโทษปีโทษกองเป็นจริงหรือเปล่าเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน ออโต้อย่าเพิ่งกลับตัวครับไปกลับตัวที่ต้นยูคาลิปตัสต้นเดียวโดดเดี่ยวอยู่ฝั่งโน้นครับไม่ใช่ต้นยูคาลิปตัสฝั่งนี้ที่มีมากมายแต่เป็นฝั่งโน้นที่มีอยู่แค่ต้นเดียวครับสู้มันนะฮะสู้มันนะครับกลับตัวได้ยังกลับได้ยังคู่แข่งเช็คด้วยคู่แข่งช่วยเช็คทีกรรมการไม่เพียงพอครับนาทีนี้กรรมการลอยอยู่ในน้ำอยากจะถามอีกคำเดียวว่า มาแล้วครับมาแล้วครับการกลับตัวของเรามาแล้วรู้สึกว่า ปีกองดีรู้สึกว่าปีกองดีจะมีผลต่อการแข่งขันในครั้งนี้เรามาดูกันพร้อมๆกันนะครับเรามาดูพร้อมๆกันว่าจะมีอะไรช็อกวงการหรือไม่เรามาดูนะเรามาดูเรามาดู สรุปสมมติฐานเรือที่ดีกว่า ย่อมนำนักกีฬาไปสู่เส้นชัยได้ก่อน เย้ เราได้ผู้ชนะคนใหม่แล้วครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่เสมอ1-1นะครับส่วนการสรุปผลการแข่งขันอย่างไรนะฮะเราคงต้องมีการตัดสินกันอีกครั้งหนึ่งจะแข่งเดี่ยวหรือแข่งคู่จะเป่ายิงฉุบแย่งเรือที่ดีหรืออย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้แพ้ในเกมที่แล้วนะครับ แต่ว่าเกมนี้เขากลับกลายมาเป็นผู้ชนะนะ เฟรมเป็นยังไง เกมที่แล้วกับเกมนี้ต่างกันไหม
ตอนนั้นบ่มีลมเนาะ สนามมันมาวิโรมันหมุน
อ๋อมันหมุนเหรออันนี้ดีกว่าใช่ไหมเรือที่ดีกว่าก็ทำให้เราชนะได้เลยใช่ปะ
สนามมันรับน้ำหนักบ่ได้
อ๋อ
พายเรือเป็น
รับน้ำหนักไม่ได้แล้วแบบเหมือนท้องเรือมันจะย้อยลงอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
มันเลยไม่ฉิวใช่ไหม
แล้วมันคว่ำหน้า
มันไม่แอโรไดนามิกนะฮะ ส่วนสองคนนั้นก็ยอมรับชะตากรรมของผู้แพ้อยู่กลางน้ำ
ไปหาใหม่
แต่ทำแบบนั้นก็ชิลดีนะสบายใจดีนะทำแบบนั้นนะเราสัมภาษณ์แชมป์เก่านะครับ เรือที่ไม่ดีมันส่งผลต่อการพายไหม ส่งผลมันรู้สึกยังไง
มันแบบนั่งแล้วเหมือนมันอยู่ในน้ำ
อ๋อ
ที่นั่งมันรั่ว
มันเป็นแบบต้านน้ำใช่ไหม แบบไม่คล่องตัวอย่างนี้เนาะ อ่ะโอเคครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ ปิดคลิปกันไปตรงนี้เลยเอ้ยยังไม่แจกขนมเลยอ่ะตามคำสัญญานะครับก็ไม่มีเงินรางวัลอะไรให้เนาะแต่ว่าจากการที่มาร่วมกิจกรรมก็ได้รับน้ำหวานและขนมกันไปคนละหนึ่งชุดนะครับไม่อิ่มมารับเพิ่มได้นะเพราะขนมมีทั้งหมด10ห่อนะครับ ครับผมน้ำด้วยน้ำด้วย อย่าทิ้งขยะนะอย่าทิ้งขยะทั่วไปกินเสร็จแล้วเอามาฝากพี่ทิ้ง น้ำขนมด้วย ครับ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ลงไป อย่าทิ้งขยะมั่วซั่วทั่วไปนะครับผม แล้วก็ของตากล้อง ครับ
ครับ
โอเค
รีวิวดิ ตะวันรถใหม่ตะวันรถใหม่ข้าวเกรียบข้าวต้มตำแข่งรถไก่ย่าง ก็เป็นตัวอย่างไงว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะอวยให้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งขยะนะเอาขยะมาฝากทิ้งมาฝากพี่ทิ้ง
ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ Subscribe นะครับไปพบกันใหม่โอกาสหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบาย กระโดดน้ำทีนึงดิ วิ่งไปกระโดดน้ำเลยทีนึง <laughs> อ๋อเหรอ